กราบนมัสการพ่อท่านอุปัชฌาย์ พันเตโอโสเจริญธรรมญาติโยมนะ วันนี้เวรอาตมามาพูดกับโยม ในมันสมองอาตมามันมีแต่ข่าวฟังนักการเมืองมาเกือบทั้งนั้นเลย <laughs> ที่จริงมากับช่องเรานะไม่ได้ช่องคนอื่นนะ อาตมา <laughs> ไม่มีทีวีดูช่องอื่นนะมีแต่ช่องเราแล้วก็นอนฟังนั่งฟัง ข่าวการเมืองถ้าเราสนใจมันมีรสมีชาติเหมือนกันนะโยม มันมีรสมีชาติมันก็ถึงเราด้วยนะการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ถึงหรอก เราฟังไปส่วนมากมันจะมีเรื่อง ให้เรา <coughs> ไม่ค่อยสบายใจมากกว่านะ ฟังที่ผ่านๆมาทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ อาตมาฟังรัฐบาลที่แล้วมา2 ปีอ่ะฟังทีแล้วรู้สึกไม่ดีนะแต่ก็ฟังนะ ไม่ดีไม่อยากฟังไอ้ไม่ดีที่ฟังไปรู้สึกใจไม่ค่อยดีแต่ก็อยากรู้เรื่องไง ว่าเขาทำอะไรก็พูดอะไรแต่ก็ฟังช็อตสั้นๆนะ ทีนี้ฟังคนทำสิ่งที่ไม่ดีให้กับบ้านเมืองนี่รู้สึกมันไม่ดีนะ มันเห็นปลายทางที่มันจะลำบากเห็นทิศทางของเด็กรุ่นใหม่มันจะลำบากไง เห็นที่เขาทำมาปี2 ปีเนี่ยอาตมารู้สึกไม่ดีนะแต่อาตมาก็ฟังนะ ฟังทั้งที่รู้ว่าไม่ได้อยากฟังแต่ก็อยากรู้เรื่อง โยมลองฟังแล้วอยากฟัง ไม่อยากฟังก็อยากรู้เรื่องมันคนละอย่างนะ ถ้าเราอยากฟังมันเกิดรสเกิดชาติไง ใช่ไหมฟังแล้วมันสะใจมันหัวใจแต่เราฟังด้วยความอยากรู้มันอีกอย่างหนึ่งนะโยม อีกอย่างหนึ่งมันเหมือนจะไม่สบายหรอกฟังอ่ะแต่รู้สึกมันก็รู้เรื่องของเขาไงใช่ไหม แล้วถ้าเราทำใจไม่เป็นเราทุกข์เยอะ ทุกข์เยอะ เนี่ยธรรมะที่เราอยู่นี่ก็เหมือนกันน่ะ ถ้าเราไม่เห็นทิศทางที่เราจะดีขึ้นกว่าเก่าเราทุกข์นะฟังธรรมะเนี่ยเพราะไม่ขัดใจไงขัดเกลาจิตวิญญาณเราเยอะไงแล้วมันทวนกระแสไง แล้วเทศไปตรงข้ามกับความคิดเราหมดเลย โยมว่าจริงไหมอ่ะ มันไม่ง่ายเลยนะ เราต้องฝืนใจต้องข่มใจต้องตั้งใจต้องพยายามที่จะต้องฟังอ่ะ หรือต้องสร้างความยินดี มันต้องทำอย่างนั้นจริงๆเลยนะ เนี่ยอย่างก็ตื่น ตี 4:30เนี่ยมาฟังธรรมมาทำวัดเนี่ย โยมอยากมาไหมอ่ะ อาตมาไม่ได้อยากมานะบอกตรง แต่รู้หน้าที่มันต้องมาไง เพราะมันไม่มีอาชีพอื่นที่ดีกว่านี้เป็นนักบวชก็ต้องมาฟังถึงไม่เทศก็ต้องมาฟัง เป็นฝืนใจเราให้มาไง แต่ถามว่าถ้าเลือกว่าไม่มา กลับมาไหนดีกว่า เราก็รู้มามันดีกว่าไม่มามันก็สมกิเลสเราไง ถึงวันหยุดทิ้งแล้วรู้สึกสบายดีนะ ไม่ใช่ไม่เป็นนะโยมมันเป็นกิเลสเรามันมีจริงไงใช่ไหม ทีนี้โยมมาอยู่เส้นทางโยมต้องฝืนใจอ่ะต้องฝืนใจต้องข่มใจ <coughs> ความยินดีก็ต้องสร้างถ้าศรัทธามันหดลงไปหรือศรัทธามันน้อยลงไป ถ้าเราไม่ศรัทธานี่มันฟังไม่รู้เรื่องนะ ท่านเทศดีแค่ไหนเราก็ไม่รู้ ถ้าเราไม่ศรัทธาสักอย่างมันจบไปเลย นี่ความยินดีต้องสร้าง คือปลายทางเราต้องรู้ก่อนเราจะไปไหนจะทำอะไรอ๋อเรามาอยู่เพื่อจะลดละใช่ไหม เรามาอยู่เพื่อลดกิเลสเราใช่ไหมพูดง่ายดีนะโยมแต่มันทำยาก ถ้ามันทำง่ายๆนะ ถ้ามันทำได้อย่างที่พ่อพูดหรืออย่างที่นักบวชชาวโศกพูดนะอาตมาคนเต็มแล้วล่ะชาวโศกที่มีสมัครอยู่เนี่ย โยมว่ามันเต็มไหมไม่เต็มอ่ะมาทีนิดเทียหน่อย แล้วมาแต่ละคนก็อยู่ไม่ง่าย ไม่ง่าย แล้วก็ยิ่งนั่งฟังเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอาจารย์ฟังข่าวเด็กรุ่นใหม่เนี่ย โอ้โห อาตมาก็รู้เรื่องจากคนที่เขาพอพูดให้ฟังเนี่ย เด็กรุ่นใหม่เขาคิดอะไรก็ไม่รู้ แล้วอยู่กับเขาเนี่ย ไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่นะ ไอ้ที่พูดกับโยมอาตมาก็อยู่ที่บ้านฟังแค่นานๆก็ฟังทีนึง ที่บ้านอาตมาเขาไม่ไปกินข้าวนอกบ้านนะโยมเขากินในบ้านหมด เซเว่นเขาก็ไม่เข้านะหลานอาตมา3 คนนะไม่เข้า เขากินข้าวที่บ้านเขาอยู่ที่บ้านเขาไปทำงานไปโรงเรียนก็กินของที่บ้านไปกลับมากินที่บ้านทั้ง3 คนเลยนะโยม โยมมาดีไหมอะ ดีไม่ไปกินอาหารเซเว่นนี่ดีแล้ว แต่แม่เขายังบอกว่าไงโยมรู้ไหม เด็กรุ่นใหม่นี่เขาคิดอะไรเราไม่รู้นะ เขาไม่พูดแต่เขาคิดอะไรไม่รู้ เขาคิดเกินกว่าที่เราคิดตั้งเยอะ แล้วเป็นจริงๆนะโยมความคิดเนี่ย เพราะสารสื่อสารต่างๆมันเข้ามาไง <coughs> สื่อสารต่างๆมันเข้ามาอาตมาก็เลยถามเรื่องการเมืองเขาบ้าง เนี่ย เขาเห็น ชายแดนเขารู้บอกเขารู้เรื่องหมดแหละเด็กทุกวันเนี่ย เขารู้เรื่องหมดเลยนะเขาฟังนะ ทุกคนชอบ แม่ทัพภาคสองเกือบทุกคนนะไม่เด็กๆอ่ะ ไม่ได้อยู่ที่บ้านเขาก็ชอบนะ ดูดิเราเขาไม่รู้ใช่ไหมเขารู้นะ เขารู้เรื่องชายแดนดีด้วย <coughs> แล้วอาตมาเขาถามอีกมุมหนึ่ง ถามเขาว่าทักษิณเนี่ยตอนนี้ ที่เขาถูกตัดสินติดคุกเนี่ย เด็กมาดีใจกับทุกคนเลยอะ ฮะ ทักษิณติดคุกเด็กมาดีใจนะโยม มันเป็นไปได้ยังไงอะแล้วมันเป็นไปแล้วนะโยมทุกวันนี้ประเทศไทยเราอะ <coughs> ที่อาตมานี่ถามคนที่บ้านเนี่ย บอกหลานเขาดีใจเห็นทักษิณติดคุก และเด็กในโรงเรียนคล้ายๆกัน นี่สังคมมันส่งสัญญาณที่ดีขึ้นมาบ้างนะโยมทั้งที่สิ่งเลวร้ายมาเข้ามาในเมืองไทยนี่ไม่น้อย เข้ามาในน้อยในสังคมมันก็ไม่ใช่เพราะเมืองไทยทุกคนที่มันเผยแพร่มาทางอินเทอร์เน็ตทางสื่อเนี่ยมันมีเรื่องลบเยอะ ใช่ไหมแต่สิ่งดีๆมันก็มีบ้าง แต่เราเป็นชาวโศกเนี่ยเราอาจจะโชคดีที่มีพ่อท่านชี้นำไว้ก่อนแล้วเยอะ ที่อาตมาพูดก็พยายามฟังพ่อพูดนะ เมื่อก่อนอาตมาเห็นนักการเมืองมาเนี่ยแล้วนั่งฟังแต่ละคนเนี่ยเห็นแต่เมืองไทยมาดิ่งหัวลงไปเรื่อยๆนะ2 ปี 3 ปีเนี่ยไม่เห็นมันโงหัวขึ้นเลยนะอาตมามองดูตั้งแต่บิ๊กตู่ไปเนี่ยเห็นแต่มันดิ่งลงความรู้สึกอะรัฐบาลที่มาเป็นมันเห็นมันทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องทั้งนั้นเลยใช่ไหม แต่พ่อกับเพอพูดว่า เมืองไทยเนี่ยถ้าเขาจะล้มกษัตริย์เนี่ย ศาสนาพุทธต้องหมดจากเมืองไทยก่อน แล้วก็ล้มได้ <coughs> เพราะกษัตริย์เนี่ยมันมี เทือกเขาเหล่ากอที่มีหล่อหลอมมาจะไม่เป็นกษัตริย์มันมีกฎมนเทียนบานไงคอยดูแลพอสมควรแล้วก็ได้หล่อหลอมมา ไม่เหมือนนักการเมืองลูกใครก็ไม่รู้ขึ้นมา แล้วคุณทำอะไรก็ไม่รู้แล้วขึ้นมา <coughs> แล้วคุณมี <coughs> ได้เสียงเลือกตั้งกูขึ้นมาอย่างเงี้ย มันมาตรงไหนก็ไม่รู้ไม่ได้อบรมอะไรมาเลยแม้แต่ทหารเขาก็มีกฎมนเทียนบานมีระบบของเขานะเขาได้ฝึกได้ปือได้หล่อหลอมมานะพ่อพูดอะ ทหารตำรวจเขาก็มีแต่ก็อย่างว่าแหละ ถ้าเรารู้เรื่องราชการจริงๆก็เป็นลูกน้องนักการเมืองนะโยม เป็นลูกน้องนักการเมืองทุกคนราชการเพราะนักการเมืองเป็นหัวหน้าไงใช่ไหมถ้าหัวหน้าไม่ดีมันพาไปไหนก็ไม่รู้อะแล้วมันก็เป็นจริงๆด้วย แล้วก็ต้องทำตามเขาจริงๆนะโยมถ้าไม่ทำตามเขาไม่ยอม อย่างเก่งคุณก็อยู่ไปอย่างนั้นแหละ ถ้าฟังแล้วมันเศร้าใจเหมือนกันนะมุมไม่โยมแต่ถ้ารู้เรื่องความจริงมากเขาเอาตัวเราที่เรามีธรรมะแล้วใช่ไหมเนี่ยธรรมะมันจะช่วยให้เราเนี่ย จิตวิญญาณเราดีขึ้นตรงที่เรารู้อยากจะวางใจบ้างทำใจบ้างปล่อยบ้าง รู้ไปแต่เราก็ไม่ต้องยึดถืออะไรมากมายนักมันจะสบายขึ้น อาตมาบอกโยมตรงนะทุกวันนี้มันฟังนักการเมืองเหมือนมีรสมีชาติอะ แต่ถามมันช่วยเราได้ไหมมันไม่ได้ช่วยเราเยอะนะเพียงแต่รู้เท่านั้นเอง แต่จริงๆถ้าคุณ จะพ้นทุกข์หรือจะเบาลงมาได้คุณต้องลดกิเลสคุณนะ ลดอัตตามนะคุณลงมา แล้วก็เห็นจิตวิญญาณของคุณให้ชัดตรงเนี้ยใช่แต่มันทำไม่ง่ายนะโยม คนที่จะมาอ่านใจตัวเองเป็นอ่านใจตัวเองออก แล้วก็มาฝืนใจสิ่งที่เราคิดมันติดมายึดมาไม่ง่ายนะไม่ง่าย แต่ถ้าไม่ง่ายมันคงเยอะแล้วแหละโยมเยอะแล้วทีนี้มันไม่ง่ายมันเลยน้อยไงแค่พูดแค่ไม่กินเนื้อสัตว์นี่โยมว่ามันง่ายไหมอะ แค่เลิกเนื้อสัตว์อย่างเดียวโยมว่าง่ายไหม ไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นมากกว่านี้นะ ทั้งที่เลิกเนื้อสัตว์มานี่สุขภาพจะดีด้วย ผักปลอดสารพิษอย่างเงี้ย แค่เพียงแต่คุณปลูกผักกินในบ้านได้หรือกินของที่คุณปลูกเองในบ้านได้เนี่ยนี่ร่างกายมาดีขึ้นมา 100% เลยนะ นี่ก่อนจะมาเข้าก่อนจะมารายการตรงนี้เมื่อกี้เขาพูดใหม่ๆสดๆเนี่ย เขาเป็นมะเร็ง เพื่อนเขาเป็น 3-4 คน เพื่อนเขาจบไปหมดแล้ว เพื่อนเขาที่เป็นมะเร็งเนี่ยจบไปหมดแล้ว 3-4 คนเหลือเขาอยู่คนเดียว เหลือเพราะอะไรโยมรู้ไหมเราก็พยายามฟังนะเดินไปตีระฆังเราก็พยายามฟังเสียงตามสายอ่ะ <coughs> เขาบอกที่เขารอดเนี่ย เขาปลูกผักกินเอง โยมฟังนะ แล้วคนที่เก็บข้อมูลที่เขาเป็นมะเร็งแล้วเขาหายแล้วเนี่ยเขาก็ตามไปดูที่สวนที่บ้านเขา โยมดูลองฟังดูนะอาตมาฟังยังแปลกๆมาในใจเลยอ่ะ บอกเขาไม่เคยกินของข้างนอกเลยกินแต่ของในบ้านเขาที่เขาปลูกเอง อาตมาก็พยายามฟังมันมีอะไรในบ้านเขาที่เขาปลูกอ่ะ โยมลองเดาที่ในบ้านเขามีอะไร ฮะเอาอาจจะมีที่สักงานหรือสองงานหรือไร่สองไร่อ่ะ แล้วกินของในบ้านเองไม่ได้กินของนอกเลยโยมเขาจะปลูกอะไร โยมลองเดาสิ อาตมาโยมเดาไม่ถูกนะ อาตมายังเดาไม่ถูกเลยอ่ะ โยมนึกถึงที่คนที่ไม่ซื้อของนอกกินเลยอ่ะ มันจะอยู่ยังไง ให้คุณมีที่3 ไร่ในบ้านคุณให้4 ไร่เอา แล้วคุณไม่ซื้อของนอกกินเลยอ่ะ อาตมาพยายามฟังนะเขากินอะไร คนที่เขาถ่ายแล้วคือเขาเป็นแล้วเขาก็เพื่อนๆเขาเป็นแล้วเขาไปหมดแหละ แล้วก็ไปเขาไปหาหมอหมอบอกคุณไม่ต้องมาแล้วคุณหายแล้วโรคที่คุณเป็นเนี่ยมะเร็งหาย <coughs> ทีนี้ผู้สื่อข่าวหรือคนที่ทำข้อมูลเขาเก็บข้อมูลเขาก็ตามมาดูที่บ้านมีอะไรบ้างในบ้านเขา <coughs> เขาเข้าไปในสวนเขามีอะไรโยมรู้ไหมโยมเดาที่มีอะไร ฮะ มีกล้วย เขากินกล้วยที่บ้าน กินตั้งแต่ดิบจนไปจนสุกอะต้มกินตั้งแต่ดิบจนสุกแทนข้าวเขาบอกว่ารสชาติมันดีด้วยแล้วก็ต้มกินกล้วยในบ้านกินกล้วยสุกกล้วยดิบในบ้าน <coughs> เอามาอยู่ได้เลยไงเขาบอกในกล้วยมีอาหารครบเลยนะโยม มันมีทั้งโปรตีนมีทั้งเกลือแร่ธาตุครบเลยนะ กล้วยดิบที่ต้มออกมาเนี่ย พอต้มออกมามันหนึ่งเหนียวกินสุกด้วยกินดิบด้วย อาตมาฟังแล้วมันเข้าท่าจังเลยนะ มันหายมะเร็งอ่ะ <coughs> แล้วร่างกายก็ดีขึ้นอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะอ่ะแล้วก็หายด้วยอ่ะ ก็ฟังข่าวมานะ อาตมานี่รู้อยู่เต็มอกแม่บ้านอาตมาเป็นมะเร็งไง แม่ยายเป็นมะเร็งไง แม่ยายเป็นมะเร็งตั้งแต่นู่นมา30 ปีที่แล้ว รักษาโรงพยาบาลที่ดีที่สุดอ่ะ แล้วยังไงจบ มีตังค์นะจ่ายไม่เกี่ยงนะจบ <coughs> นี่แม่บ้าน แม่ยายคนแล้วใช่ไหมแม่บ้านอาตมาอีก <coughs> โยมมาบำรุงราษฎร์รักษาดีไหม แกไปหาที่นั่นปกติ แล้วโยมว่ารอดไหมอ่ะ ไม่รอดอ่ะ ฮะ ไอ้ที่ว่าดีที่สุดในประเทศมันไม่รอดอ่ะ <coughs> แล้วยิ่งมาฟัง <coughs> เขากินอาหารในบ้านแล้วรอดเนี่ยอาตมาก็เลยอยากรู้ไง แม่มันฟังแล้วมันง่ายดีนะกินกล้วยต้มกินกล้วยสุกกินกล้วยดิบกินกล้วยหามนะแล้วชีวิตมันรอดอ่ะ แล้วมันเขาบอกว่ามันโหมันมีอะไรให้ครบนะในกล้วยอ่ะ <coughs> เขาวิเคราะห์ออกมามันมีครบเลยแร่ธาตุมันมีครบเลย มันมีอะไรต่ออะไรครบเลยในกล้วยสุกกล้วยดิบ <coughs> นี่จริงๆมันสมบูรณ์นะจริงถ้ารู้ความจริงเนี่ยแล้วโยมว่าปลูกกล้วยมันยากไหมอ่ะ ปลูกกล้วยมันไม่ได้ยากนะโยมที่ว่าแย่ๆยังปลูกได้เลยใช่ไหมยังมีลูกให้เลยใช่ไหม แต่นี่คุณจะกินได้ยังไงให้มันอยู่ได้ <laughs> คุณจะกินแทนข้าวได้ยังไงคุณจะอยู่ยังไงตรงนี้คุณต้องฝึกตัวแหละ อาตมาก็เชื่อคนเป็นมะเร็งนี่มันกลัวตายมันต้องกินไงใช่ไหม แล้วมันก็หายได้ด้วย เนี่ย พี่จริงเราเป็นชาวโศกนี่เรามีอะไรให้เราครบหมดทุกมุมนะโยมคุณจะเอาอะไรในชาวโศกอ่ะ คุณจะใช้ชีวิตยังไงจะอยู่ยังไงจะดำเนินชีวิตยังไงจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ยคุณจะครองเรือนให้อยู่เป็นอยู่ผาสุกเนี่ยอาตมาว่าใจชาวโศกบอกให้ครบหมดทุกเรื่องนะ ที่อาตมาพูดกับโยมแต่ละครั้งนี่อาตมาแน่ใจว่าอาตมาฟังมาจากชาวโศกทั้งนั้นเลย อาจจะฟุ้งซ่านเยอะอะไรเยอะ <coughs> มันก็กิเลสของเราอ่ะ <coughs> ไอ้ที่ฟุ้งซ่านเยอะอะไรเยอะไปเรื่องปอดเก่าๆก็กิเลสของเราทั้งนั้นเลย และอาตมาก็แน่ใจอาตมาเป็นชาวโศกมา47 48 ปีแล้วนะโยม แล้วอาตมาก็จริงจังด้วยนะ แล้วอาตมาก็ไม่ได้ฟังข้อมูลที่อื่นเยอะนะเพราะเทคโนโลยีอาตมาใช้ไม่เป็นไง จะฟังก็ฟังแต่ช่องเราอะ เอาเรื่องเรามาพูดให้ฟังเอาเรื่องเราเปิดให้ฟังแต่ละช็อตแต่ละช็อตที่ดีๆอ่ะ เนี่ยอย่างก่อนที่จะมาอย่างเมื่อวานวิชาติกะเอาพระ อายุ78อย่างเงี้ย บวชมา58พรรษาแล้วสึกอ่ะ ฮะ ก็เพิ่งฟังเมื่อวานเหมือนกันนะ นี่เมื่อกี้ท่านก็เปิดอีกใช่ไหมเนี่ย มันไม่ง่ายนะรถกิเลสก็น่าเห็นใจนะเมื่อเช้าอุปโสก็เทศบอกว่าโอ้ยจะกดข่มในหินทับหญ้ามันจะอยู่ข้ามชาติยังได้เลย กิเลสเราเนี่ยมันถ้าฝึกกดข่มดีๆเนี่ยมันอยู่ได้3 ปี5 ปี10 ปีพ่อบอกข้ามชาติยังได้เลย ถ้าเอาแต่สะกดจิต แต่ขณะเดียวกันพ่อเราไม่ได้สอนอย่างนั้นนะโยม แต่สะกดจิตทุกคนต้องทำอยู่แล้ว แต่ขณะเดียวต้องมีปัญญาด้วยไง <coughs> แล้วมีปัญญาเสร็จคุณต้องมีศีลด้วยไง ใช่ไหมจริงๆหัวใจมันคือศีลนั่นแหละ แล้วก็มีผู้รู้คอยชี้คอยแนะคอยบอก แล้วก็มีหมู่กลุ่มคอยบอกเราให้พาเราเดินให้เราพาเดิน เหมือนพ่อพาทำเนี่ย <coughs> ให้คุณลุกยืนลุกนั่งแล้วก็พาลุกเดินแล้วจับมือคุณเดินด้วย ที่พ่อพาเราทำเนี่ยท่านโพธิรักษ์พาเราทำเนี่ย อาตมานั่งมองกันเลยนะโยม เราสอนให้กินสอนให้อยู่ยังไงจะใช้ชีวิตยังไงให้มารอด อาตมาว่าพ่อให้สอนเราเนี่ยทั้งทางโลกทางธรรมนะโยม อาตมามั่นใจเลยว่าใช่โลกก็ใช่ธรรมก็ใช่ด้วย ถ้าคุณทำตามศาสนาพุทธสอนเนี่ยในโลกคุณจะอยู่อย่างดีด้วย และอาตมาก็มั่นใจรวยได้ด้วย ในชาวโศกอะที่พ่อสอนเนี่ยคุณรวยได้ด้วย เพราะอาตมารวยมาแล้วไง แล้วทุกขึ้นไปถึงสุดแล้วคุณจนได้ด้วย แต่คุณฝึกให้ถึงนะฝึกให้ถึง แล้วคุณจะกล้าปล่อยไอ้ที่คุณมีแล้วอะ ที่พูดกับโยมอาตมาทำแล้ว แล้วอาตมาก็มีแล้ว แล้วอาตมาก็ทิ้งมาแล้วด้วย แล้วทิ้งมานี่22 ปีแล้วด้วย แล้วมาอยู่ความไม่มีอะไรนี่22 ปีแล้วนะโยม ความรู้สึกดีมันเกิดไม่นานนี่เองอ่ะ มันเกิดชัดเจนไม่นานนี่ฮะ เราทิ้งมานี่มันเฮ้ยอาชีพเรานี่มันดีแฮะ ไอ้ที่พูดอาชีพดีคือนักบวชนะเวลาที่พูดเวลาเนี้ย อาชีพตอนนี้อาชีพนักบวชนะ นักบวชมีหน้าที่ทำอะไรบ้างอะโยม ก็ต้องลดกิเลสลดตามนะเราใช่ไหม แล้วก็ต้องฟังธรรมต้องบิณฑบาตใช่ไหม ต้องไปเดินให้เขาดูใช่ไหม ไปเดินเขาดูตอนเช้าๆใช่ไหม แล้วคนเข้าสถานเขาให้อาหารมาไม่ให้เราก็เฉยๆไป คนที่เคยใส่ประจำแล้วก็เขาจะยินดีใส่เราก็ให้เขาใส่ถ้าเขาเฉยๆอาตมาก็ไม่มองแล้ว เขาทำท่าจะใส่อาตมาก็อยู่ที่เขาใส่ ใส่อยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเขาเฉยอาตมาก็ไม่ได้มองเขาต่อนะ อาตมาทำอย่างนี้นะทุกวันเนี้ย บ้านแรกเขาเคยใส่ทุกวันทุกวันตอนหลังเขาเฉยๆสองเที่ยวอาตมาก็ไม่ได้มองเขานะ เอ้าเขาเฉยๆแล้วไง ใช่ไหม แล้วเราก็ไม่ใช่ไปขอเขานี่ใช่ไหมอาชีพนักบวชไม่ได้ไปขอเขานะโยม ไปให้เขาบริจาคให้ละให้ทานเพราะว่าเราผู้ทรงศีลไง อาตมาเลยรู้อาตมาอยู่ทุกวันนี้สูงสุดของชีวิตนักผู้ชายที่เกิดมา อาตมานี่ที่ผู้โยมไม่ใกล้ตายแล้วนะ ไอ้ที่โยมแข็งแรงเนี่ยพูดแข็งแรงเนี่ยมันจะจบเมื่อไหร่ไม่รู้นะ นี่ข่าวมรณภาพไม่กี่วันนี้ปีเดียวกับอาตมานั้นนะ อาตมามาแกเป็นป่า ไอ้ที่มานี่คือมาวัดนะอาตมามาวัดแกเป็นป่า เนี่ยแล้วมันผ่านมา47 ปีแล้ว แล้วไม่เห็นมันถึงเวลาตายแล้ว แล้วโยมว่าคนอายุ77ตายนี่มันควรยัง มันควรแล้วแล้วมันก็ควรจะตายแล้วด้วยมันถึงเวลาแล้วด้วย ก็เอาเขาวัดมาให้72เองเฉลี่ยค่าเฉลี่ยของคนทุกวันนี้72นะ เอ้ผู้หญิงมากกว่านี้หน่อยมั้ง แต่เมื่อก่อนมันน้อยกว่านี้นะแต่ตอนนี้มันรู้สึกประมาณเนี้ยทีนี้คนอายุ 60-70 ขึ้นมานี่มันเป็นคนอายุยาวแล้ว แล้วก็หมดสภาพแล้ว อายุ70ขึ้นเนี่ยทำท่าเหมือนแข็งแรงแข็งแรงมันไม่ได้แข็งแรงนะ ไปทำอะไรไม่หน่อยมันกลับมามันเหนื่อยแหละ ไปยกทรายถมน้ำให้ไหลกลับมาเฮ้ยอีกวันเราไม่คนป่วยเลยฮะ แค่ไปยกทรายไม่กี่กระสอบเองอะ เฮ้ยมันเป็นจริงๆนะ เมื่อก่อนนี้ไม่ใช่อย่างนี้เมื่อก่อนจะทำไงก็ได้ร่างกายเราอะเนี่ยพอร่างกายอายุมากมันเป็นจริงๆเลยทีนี้ไม่เป็นจริงเลยเนี่ยถ้าคุณลดเกล็ดไม่ลง ไม่ปล่อยความติดความยึดมากคุณจะทรมานไปเรื่อย นั่งมันก็ปวดแล้วนะโยมนั่งมันก็เจ็บไปนะโยมเจ็บหัวเข่าเจ็บเอวเจ็บหัวไหล่เจ็บนิ้วเจ็บ แม้แต่นิ้วมันยังเจ็บเลยอะ ไอ้ที่พูดเสียงแข็งแรงแข็งแรงเนี่ยนอนอยู่นิ้วมันยังเจ็บเลยนะไอ้ที่พูดนิ้วมือนะ นิ้วมือ ตีขึ้นมาเฮ้ยมันเจ็บจังเลย แล้วมันเจ็บจริงๆนะโยม ไอ้ที่พูดไม่เป็นไรนะแต่มันเป็นนะ มันเป็น ในวัย77ของอาตมามายังแข็งแรงดีอยู่นะถ้าเทียบตามวัยนะ ตามวัยอ่ะทีนี้เมื่อไอ้คำว่าแข็งแรงมาแข็งแรงแบบอายุ77ไง ไม่ใช่แข็งแรงแบบอายุ35 40นะไม่ใช่ให้ความจริงของคนเรามันไปตามเวลานะมันไม่กลับมาอีก ไอ้ความแข็งแรงความสมบูรณ์มันจะไม่กลับมาอีก ทีนี้ก่อนจะหมดแรงตรงนี้คุณจะทำไงให้คุณติดคุณยึดอะไรน้อยลง หรือกิเลสคุณลดลงอัตตามนะคุณลดลง แล้วคุณถือใส่อะไรน้อยลง แล้วคุณจะรู้ได้จริงๆแม้ว่ามาอยู่กับชาวโสกนี่มันดีสุดแล้ว แล้วคุณก็ทำจริงๆแล้วด้วยแล้วก็มีสติอยู่ปัจจุบันมากขึ้นมากขึ้นด้วยจริงเปล่าอ่ะ ที่วิชาที่ขาพูดอ๋อถ้าถามว่าอดีตอนาคตอะไรดีกว่า ทุกคนตอบถูกปัจจุบันดีกว่า แต่ถามว่าทุกวันนี้เราอยู่กับปัจจุบันได้เท่าไหร่วันหนึ่งอะ ถ้าบวกลบคูณหารแล้ววันอยู่ก็ชั่วโมงถึงหรือเปล่าไม่รู้วันวันหนึ่งอะนะ ไอ้ที่พูดเนี่ยแม้แต่คนเทศนี่ก็อย่างนั้นนะโยม เดี๋ยวมันก็ไปกับอดีตแล้ว เดี๋ยวก็ไปที่เราชอบแล้ว อะไรที่เราชอบมันไปตรงนั้นแหละ ที่เราติดอยู่อะ ใช่อบายมุขไม่มีแล้วเที่ยวเตะไม่มีแล้ว ใจเฉยๆมันก็ดีเหมือนกันนี่ ใจที่ไม่มีเกียรติรบกวนนี่มันสบายดี มันก็ไม่จริงอีกนะโยม พูดถึงตรงนี้แล้วไม่รู้โยมเข้าใจไหม ใจเราถ้าไม่มีความชอบรบกวน หรือไม่มีโทสะรบกวนจิตวิญญาณในความรู้สึกเราเนี่ย ใจมันโปร่งๆตื่นๆนี่มันดี โยมเข้าใจตัวนี้บ้างหรือเปล่าไม่รู้แต่อาตมาชาวโศกถ้าตั้งใจมันจะเห็นนะหรือไม่เห็นอาตมาไม่รู้นะ ใจที่มันตื่นเต็มอยู่แล้วก็สติเต็มอยู่แล้วใจไม่ไปชอบอะไรไม่ไปเกลียดอะไร แล้วก็ฟังเขาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยถ้าทำได้ มันดีโยม ที่พูดกับโยมอาตมาทำไม่ได้เท่าไหร่นะ มันได้ยินมามันก็ไปชอบหรือไม่ชอบอ่ะ ตรงนี้ต้องระวังให้เยอะให้เยอะ พอเห็นถูกใจเราก็ชอบ ไม่เห็นถูกใจเราก็ไม่ชอบตัวเนี้ยเยอะ ต้องระวัง มีอะไรเราก็ทำไปปัจจุบันให้ดีมีหน้าที่ทำอะไรก็ทำไป ฉะนั้นชาวโสดถึงให้ทำงานไงมักมีแปลกต้องทำงานด้วยใช่ไหมทำงานเสร็จแล้วคุณต้องไม่ผิดศีลด้วยใช่ไหม สุดท้ายคุณต้องมีศีลเนี่ยเป็นข้อเป็นขอบเป็นเขต แล้วคุณก็มีงานทำเป็นหลักเป็นอาชีพนะ คนเราเกิดมาต้องมีอาชีพนะโยม ถ้าคุณเกิดมาไม่มีอาชีพอยู่หลักร้อยคุณไม่ได้มีคุณค่าอะไรนะ แล้วทำงานคุณจะหวังสิ่งตอบแทนนี่มันก็เหมือนคนธรรมดาข้างนอกทั่วไปนะโยม เราทำแล้วหวังสิ่งตอบแทนเนี่ย แต่ถามในชาวโศกหวังไหม เอ๊ะถ้าทำงานมันก็ต้องหวังความไม่มีอะไรเหมือนกันนะโยม มันเป็นความหวังเหมือนกันนะโยมหวังจะหมดไงจากการที่เราติดเรายึดอ่ะ และทำไปก็หวังเหมือนกันหวังที่จะได้สิ่งดีๆให้จิตวิญญาณเรา อาตมา <laughs> พูดไปพูดมาโยมเข้าใจหรือเปล่าไม่รู้แต่มาเข้าใจไง ทำแล้วหวังไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย ทำแล้วไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย ทำแล้วไม่ต้องการอะไรให้งานมันมีเสร็จแล้วก็เสร็จไปแล้วก็จบไปต่อกอกน้ำต่อยมันเสร็จไป เราก็ไม่ได้ไปอะไรกับเขานี่ใช่ไหมต่อมันน้ำไหลแล้วก็ไหลไง แล้วเราก็ไม่ต้องหวังอะไรใช่ไหมมันได้อยู่แล้วในชาวโศกอ่ะเพราะองค์ประกอบมันสร้างให้ครบแล้ว อ่ะ คุณมีงานอะไรทำคุณก็ทำไป แล้วคุณก็ไม่ต้องหวังคุณไปกอกชมพูใช่ไหม คุณก็ไปกอกชมพูมันเต็มถังเต็มขวดอย่าให้มันหก และให้มันครบตามจำนวนแล้วเราก็จบ จริงๆมันครบแล้วนะโยม คุณจะทำน้ำสกัดคุณก็ทำให้มันสกัดเขาสั่งมากี่แพ็คกี่แพ็คกี่โหลคุณก็ทำให้ตามนั้น แล้วคุณก็จบไง จริงๆมันได้อยู่แล้วนะโยม ในชาวโศกเราเนี่ยที่พ่อสร้างไว้เรามันได้แล้วนะโยม คุณไปกอกจอกจุลินทรีย์เขาสั่งมาเท่าไหร่คุณก็ให้มันครบ ให้มันครบเสร็จเขาส่งไปแล้วคุณก็ไม่ได้อะไร คุณสะสมตัวไม่มีอะไรในตัวเสร็จเลยนะโยมเส้นทางนี้ อาตมาถึงบอกว่าสมบูรณ์แล้วที่พ่อสร้างไว้ให้เนี่ย แล้วเราก็จะอยู่ความไม่มีอะไรไม่เอาอะไรอ่ะใช่ไหม แต่ขณะเดียวกัน คุณไม่เอาอะไรคุณไม่มีอะไรคุณต้องมีอาหารกินนะ คุณต้องมีที่อยู่ที่อาศัยนะ คุณต้องมีน้ำใช้นะ เสื้อผ้าคุณเหม็นก็ต้องมีผงซักฟอกนะ พูดไปพูดมามีคนหัวเราะอาตมาพูดเรื่องจริง เสื้อคุณเหม็นก็ต้องมีผงซักฟอกใช่ไหม คุณต้องมีที่นอนพอกันมดกันแมลงใช่ไหม ไฟฟ้าคุณต้องเปิดใช้ใช่ไหม คุณว่าจ่ายตังค์หรือเปล่า โยมไม่ได้จ่ายแต่คนมีโยมมีคนจ่ายป่ะ มีคนจ่ายมูลที่เขาสร้างไว้แล้วมันมีไงบุญนิยมสร้างไว้แล้วมันมีไง ที่เส้นทางนี้มันมีอะไรฟรีนะบนผิวโลกใบนี้ นี่พูดไปพูดมาแต่มาก็อยากจบเลยนะว่ามันไม่มีอะไรฟรีบนผิวโลกใบนี้ ในตำราเขาบอกข้าวหนึ่งเม็ดเกลือหนึ่งก้อนไม่มีฟรีบนผิวโลกใบนี้ ตำราเขาบอกไว้อย่างนั้นนะ อาตมาจำภาษาไทยได้มา ภาษาบาลีไม่รู้ บนผิวโลกใบนี้ข้าวหนึ่งเม็ดเกลือหนึ่งก้อนไม่มีอะไรฟรี มันมีคนทำมันมีคนสร้าง แล้วคุณกินคุณใช้เข้าไปเนี่ย มันเป็นคุณค่าเป็นค่านะโยม มันเป็นมูลค่านะโยม ถ้าคุณคิดเป็น เช่นคนต้องมีอาชีพไง อาตมาเคยได้ยินพ่อพูดมาก่อนนี้ ไปทำบัตรประชาชนอันนี้ตั้งแต่คลองเรือนแล้วนะโยม ชาวโศกไปทำบัตร พอไปทำบัตรเขาถามคุณอาชีพอะไร จะไปทำบัตรเขาจะออกบัตรเขาถามคุณอาชีพอะไร ชาวโศกตอบเขาว่าไงโยมรู้ไหม อาชีพปฏิบัติธรรม ไอ้คนออกบัตรมันเซ่อเลยไม่รู้ว่าคืออะไร ฮะ เนี่ยภาษาโลกุตระมันมาแต่เริ่มต้นมาแล้วนะโยมอาตมาฟังติดหูจนป่านเนี่ย อันนี้ที่พูดให้ฟังมา30 ปีที่แล้วนะ ฟังมา40 ปีที่แล้ว ไอ้ที่พูดเนี่ยพ่อมาเทศอาตมาไม่รู้หรอก พ่อมาเทศ อาชีพปฏิบัติธรรม คนจะออกบัตรไปเมาไม่รู้ว่าคืออะไร ถามว่าจริงไหมอาตมาพูดนี่จริง พ่ออาตมาฟังพ่อเทศมาอาตมาไม่รู้ใครพูดอะมาเป็นคารวะก็ติดหูมาไง อาชีพปฏิบัติธรรม มันก็มีจริงๆด้วยนะโยมทำแล้วไม่ต้องหวังไงใช่ไหม ทำแล้วไม่มีค่าแรงที่จะจ่ายเป็นเงินไง แต่มันมีปัจจัยสี่ให้เราใช้นะโยม พ่อถึงบอกภูมิใจนักหนาเลยบุญนิยมที่เรามีเนี่ย ที่พ่อสร้างบุญนิยมมาเนี่ยพ่อภูมิใจมากเลย ที่มีระบบบุญนิยมให้เราได้อาศัย กินอยู่ด้วยกันใช้ด้วยกัน <coughs> กินข้าวแห่งเดียวกันแล้วก็อยู่รวมกันแล้วมันมีกฎระเบียบอย่างเงี้ยไม่ง่ายนะโยม อาตมาทำมาแต่เรื่องต้องตั้งต้นปฐมโศกอ่ะ โอ้ยแต่ละคนปฐมโศกคนมีตังค์มาทั้งนั้นมีปัญญามาทั้งนั้นอาตมาจำพฤติกรรมได้ พอตั้งโรงครัวที่มาอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่มากินข้าวหรอกแต่ละคนก็มีหม้อข้าวมีครัวมีอะไรตั้งหมู่บ้านใหม่ๆอ่ะ พ่อกระเทศนักหนาต้องมากินข้าวส่วนกลาง อย่างน้อยวันต้องกินหนึ่งมื้อ แล้วตอนหลังก็ออกกฎระเบียบมาให้ที่ลงที่บ้านมีโรงครัวนะ พอบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็เทศเลยที่บ้านห้ามมีโรงครัวจะได้มากินส่วนกลาง แต่ตอนนั้นเราก็ไปมาไปบ้างอยู่บ้างถึงว่าไม่ได้ไปแล้วไปแค่7 วันตามกฎระเบียบ ให้มันครบตามที่เรามีท้องถิ่นอยู่มีที่อยู่ให้ต้องมีกฎระเบียบไงเราก็ไปให้มันครบแล้วเราก็ได้ฟังสิ่งนี้มากว่าจะมากินข้าวด้วยกันนี่ใช้เวลาไม่น้อยนะโยม แต่ทุกวันนี้ไพศาลีเราได้เลยใช่ไหมทุกองค์กรของชาวโศกได้เลยใช่ไหมคุณไม่ต้องทำอาหารที่บ้านคุณอยู่ได้เมียขาวกิน2 มื้อพออยู่ได้แล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์ด้วยเพราะคนเรานี่กิน2 มื้อนี่พอนะโยม สมบูรณ์ด้วย กินมื้อเดียวก็สมบูรณ์นะถ้าคุณจิตวิญญาณถึง ถ้าจิตคุณวิญญาณถึงเนี่ยกินมื้อเดียวนี่คุณสบาย จะสบาย <coughs> อาตมาก็ฟังมาบ่อยแล้วก็อยู่เนี่ยมาเป็นนักบวชเนี่ยใส่เครื่องแบบมา17 พรรษาแล้วเนี่ย มันเพิ่งรู้โยมรู้ไหมว่าไม่ต้องฝืนต้องทนกินมื้อเดียวนี่มันสบาย พอฉันแล้วไม่ต้องไปมีอะไรต่อไม่มีอะไรลงไปในกระเพาะนี่มันสบายนอนสบาย มันเพิ่งรู้ไม่นานนี้เองนะโยม <coughs> ที่ผ่านมาก็ใช้ฝืนใช้ข่มใช้ทนใช้วางแต่จริงๆมันก็ได้มาไม่น้อยแต่ตอนนี้มารู้ว่าถ้ากินมื้อเดียวได้มันสบายกว่า สบายกว่าแต่อายุมากขึ้นเท่าคุณ การเก็บการดูดซึมไม่ดีแล้วคุณก็ต้องประมาณนะจะกินอะไรเข้าไปเท่าไหร่ คุณจะใช้อะไรบ้างให้มันพอคุณต้องรู้ แต่ในชาวโศกเราก็มีบอกนะโยมคุณจะมีของมีประโยชน์คุณต้องกินก่อนจะมีถั่วมีข้าว <coughs> มีงาคุณต้องกินก่อนเลย กินก่อนให้เพราะมันอาหารที่มันมีโปรตีนมีเกลือแร่ครบไงคุณต้องกินพวกนี้เข้าไปก่อนอะไรที่ถูกใจคุณไว้ที่หลัง คุณตักมาคุณยังไม่ต้องรีบกินก็ได้ที่คุณถูกใจอ่ะ <coughs> กินเนี่ยพวกข้าวพวกถั่วพวกงาให้ได้ก่อนพอกินได้ปริมาณเสร็จไอ้ที่คุณชอบไปกินทีหลัง แล้วมันก็จะได้นะโยมได้ลดกิเลสด้วยนะโยม <coughs> ไอ้ที่คุณชอบมันตักมาแล้วเนี่ยถ้าคุณไว้กินทีหลังมันไม่อร่อยเหมือนเดิมหรอก คุณตั้งใจแล้วพยายามดูสิ ในชาวโศกจะรู้นะที่พูดเนี่ย กินที่มีประโยชน์เข้าไปก่อน <coughs> ไอ้ที่คุณถูกใจว่ารสชาติดีๆนะไว้กินทีหลัง แล้วมันก็กินอิ่มเหมือนกันแหละแต่มันจะได้ประโยชน์แล้วมันจะพอไงไอ้ที่พูดมาเนี่ยมันจะกินมื้อเดียวแล้วอยู่ได้แล้วร่างกายเราก็จะพอด้วย แล้วถ้าเรากินด้วยความไม่อยากนะโยมมันจะสบาย ไม่ง่ายนะโยม จะกินด้วยความไม่อยากนี่มันไม่ง่ายหรอก คุณต้องฝึกมาให้พอสมควรเลยแหละ กินให้รู้ว่ามีประโยชน์ ไอ้ที่พูดเนี่ยไอ้ถูกใจไม่ให้คุณกินนะให้คุณกิน แต่เตรียมให้กินทีหลังไง ใช่ไหม คุณชอบอะไรคุณก็เตรียมมาแต่ไว้กินทีหลัง กินที่มีประโยชน์ก่อนอาตมาว่าคุณทำได้อย่างนี้คุณจะลงตัวนะ คุณทำได้ทุกมื้อทุกมื้อแบบเนี้ย อาตมาแน่ใจไม่ใช่ไม่รู้นะอาตมาเข้าใจตามความรู้สึกอย่างเงี้ย เอ๊ะชีวิตมันพอสมควรเลยมั้ง สาธุนะโยมนะสาธุ